ผู้หญิงเขาอยากได้ผู้ชายแบบไหนมาเป็นแฟนนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับก้อยค่ะ วันนี้ก็จะพาหนุ่มๆนะคะ มารู้ถึงความคิดของสาวๆนะคะ ว่าเขา อยากได้ผู้ชายแบบไหนมาเป็นแฟนมาเป็นสามีนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ต้องสะอาดนะคะ เพราะว่าคนสะอาดเนี่ยพาเดินไปไหนก็ไม่อายผู้อายคนนะคะ พาไปหาพ่อแม่นะพาไปหาเพื่อนฝูงนะคะ หาญาติพี่น้องเราก็สบายใจนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองคืออยู่ใกล้แล้วมีความสุข เพราะว่าคุณเป็นคนที่ยิ้มนะคะ อารมณ์ขันเป็นคนตลกนะคะ อยู่ใกล้แล้วมีความสุขค่ะ ถึงแม้วันนั้นนะคะสาวๆเขาจะมีเรื่องกลุ้มใจเรื่องเครียดนะคะ พอมาเจอคุณนะคะ คุณสามารถพูดให้เธอหัวเราะได้ยิ้มได้นะคะ เนี่ยสาวๆก็จะชอบนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือ ความห่วงหาอาทรนะคะ ความห่วงใยนะคะ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของหนุ่มๆนะคะ ห่วงหายังไงอาทรยังไงนะคะ อย่างเช่นว่า ทานข้าวหรือยังครับนะคะ วันนี้เหนื่อยไหมนะคะวันนี้เลิกงานดึกหรือเปล่าให้ไปรับไหมอย่างนี้นะคะ ต้องทำอย่างนี้แบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะ จะได้ใจสาวๆไปนะคะ มันเป็นการแสดงออกถึงคนรักกันนะคะ มีความห่วงหาอาทรนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4เลยนะคะ คือความเป็นผู้นำนะคะ คุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่หูเบานะคะ เพราะว่าผู้หญิงถึงเขาจะเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่งนะคะ แต่เขาก็ต้องการการดูแลจากผู้ชายจากสามีจากแฟนนะคะ เพราะว่าคนเรานะคะถึงจะเก่งแค่ไหนก็คือผู้หญิงนะคะ ไม่ได้เก่งตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ได้เก่งตลอดทั้งวันนะคะ มันก็มีบ้างบางวันบางครั้งบางคราวที่ต้องการกำลังใจนะคะ ต้องการความ ช่วยเหลือนะคะ จากแฟนจากคนรักนะคะ อันนี้ก็เป็น สี่ความคิดนะคะ ที่ก้อยคัดแยกมาจากความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่า เราเป็นผู้หญิงเราต้องการ แฟนแบบไหน ผู้ชายแบบไหนมาเป็นแฟนมาเป็นสามีนะคะ อันนี้ก้อยก็พูดไปหมดแล้วนะคะความคิดก้อยเป็นแบบนี้นะคะ ว่าก้อยชอบแบบนี้นะคะ เชื่อว่าผู้หญิงนะคะ หลายๆคนก็คงจะคิดแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหนุ่มๆที่ยังไม่มีแฟนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย